อนวันนี้ทั้งคู่อยู่กับเรา เลิศเอาเอาถึงความสุขก่อนเอาความสุขก่อนอะ เอาหมดเวลาแล้วค่ะลูก นะคะอ่า ความฟินยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะน้องอิงฟ้าน้องชาลอตอยู่แล้ววันนี้นะจ๊ะพี่จัดเกมแบบจิกหมอนมาให้สามเกม พร้อมเล่นเกมไหมคะน้องอิงฟ้าน้องชาลอต
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
แล้วคนดูพร้อมดูเล่นเกมยังอ่ะ พร้อมไหมคะ เมื่อกี้ฉันเห็นเธอแอบกลืนน้ำลายนะเสื้อขาว แต่เธอกินไม่ได้ตลอดนะ คือฉันน่ะเอาตรงไหมก็บ้าอยู่พอเวลาเจอเสียงกรีดแล้วฉันชอบมากเลยไปทำงานแล้วมันไม่เงียบไง หนู ใจเย็นลูกมีสามเกมน้องอิงฟ้าน้องชาลอตต้องยืนบนส้นสูงนะคะลูกนะคะลูกค่ะกิจกรรมแรกเลยแล้วกันนะลูกนะกิจกรรมเสกผิวสวยให้คู่จิ้นผิวใส อ่า จะให้น้องชาลอตนะคะทา toneup อิงฟ้า สาธิตทาเลยนะ อ่าทาทาให้เอ๊ะหรือจะให้ daddy ทาให้ให้ชาลอตก่อนดีนะ ให้ daddy ดีกว่าทาให้น้องชาลอตก่อนนะคะ แล้วก็ดูซิว่า เอ๊ะสีนี้เนี่ยสีอะไร เสร็จแล้วก็สลับกันให้ชาลอตทาให้ daddy ด้วยได้ไหมคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเราขอครีมเลยค่ะด้านหน้ามาเลยค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อ่า อะไรนะอุ้ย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 อะไรลูกอุ้ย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 เหรอลูกแซวแซวเหรอลูก เออ อ่ะเดี๋ยวให้ daddy ทาให้ก่อนนะคะอ่า สีขาวกับสีชมพูอ่าของเขาสีขาวเพราะเขาผิวขาวของเราสีชมพูนะ ไหนดูสิ เดี๋ยวพี่ยืนห่างๆให้ อ่าไอ้น่ารักอ่ะทะนุถนอมอ่ะ เออ น่ารักทะนุถนอมอ่ะ นี่ระหว่างที่เขาทาให้กันน่ะเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้นะก็จุกกระจิกฉันก็พยายามแอบฟังกันไม่ได้ยินค่ะ เสียงกรีดดังอ่ะหนู ไหนคะโอ้ ตัวนี้อ่า ทาให้แล้ว โอ้โห น่ารักมาก อุ้ยแต่พอทาปุ๊บผิวกระจ่างใสทันทีเลยนะพี่โอขา นี่ดูสิเขาทาครีมทะนุถนอมให้กันจังเลยอ่ะ เอาทีมงานบอกดิฉันด้วยนะคะถ้าดิฉันหงายหลังไปหาทั้งงานก่อนเลยนะคะคุณขา ค่ะอ่ะทาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผิวดูขาวกระจ่างใสดูมีออร่าจริง ๆ ด้วย ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยจริง ๆ นี่อ่ะเป็น tone up จริง ๆ ใช้ปุ๊บขาวปั๊บเลย คือทาได้เรื่อย ๆ ด้วยใช่ไหมคะน้องอิงฟ้าขาอ้าเลิศมาก ถึงว่าพรีเซนเตอร์เขาสวยขนาดนี้โด ต่อไป น้องชาลอตทาให้น้องอิงฟ้าบ้างค่ะ โอ้ยเอาเหรอเอาทางฝั่งนี้ตะโกนบอกฉันว่าไงรู้ไหมพี่บุโกะบังค่ะ พี่บุโกะขอโทษลูกอ่ะหนูเต็มที่เลยเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้ให้นะ ได้ไหมเลิกได้ โอเค เซ็กซี่น่ารักอ่ามีดมกลิ่นก่อนด้วยนะคะ น่ารักจังเลย คุยอะไรกันเนาะ อุ๊ยขอบคุณเพลงนะ ขอบคุณเพลงจริงๆเขาดมกันแล้วเขาบอกว่าหอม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 มาก ชอบไหมชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ฉันเห็นเธอยืนหยิกคนข้างๆอยู่จ้ะ เธออินนะสิ ใช่ไหมคะ นี่ถือเป็นเกมแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนขอดูผิวทั้งน้องอิงฟ้าทั้งน้องชาลอตโอ้ผิวเปล่งประกาย tone up จริง ๆ ด้วยค่ะพี่โอค่ะ